เอาเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกับทุกทุกคนครับวันนี้เราจะเครื่องเรื่องผีครับเป็นเป็นไฟเปิดเองครับดูดิปิดเองด้วยแล้วก็ยากมาครับแล้วก็
อืม
มีผีมาหน้าบ้านผมครับที่หนูผมว่ามีใครมาหนูในห้องผม
มา <laughs> ผีอะไรครับ <coughs>
ผีไฟ
มองดิมองมองเพื่อนดิ
หลอด ไฟครับฝีไฟหลอดไงครับที่ผมเห็นว่าใครมาจับขาผมนี่ครับ
อ๋อ
ขาเล็กๆผม
อือหือ
แล้วผมใส่ชุดบับเบิ้ลบีครับมันต่อยได้เนี่ยนะใส่ยาผมใส่ได้
อืม พูดชัดๆลูกพูดชัดๆลูก
ผม แต่ผมว่าโดนจะมีผมโดนจะมีของพ่อของผมพ่อผมมีพระอยู่ แต่ว่าผมมีพระอยู่นี่ครับองค์องค์เล็ก
อืม อืม อืมองค์เล็กๆพระอะไรลูก
ไม่รู้จัก
อ่าท้าวเวสสุวรรณ
ใช่หนูรู้จักและท้าวเวสสุวรรณ
ครับวันวันนี้
อันนี้โต๊ะผมครับที่หนู
อืม
ที่ผมนั่งอยู่
อืม
ที่ผมนั่งอยู่มันจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
นี่พาแบบนี้ผมเป็นอุลตร้าแมนเนี่ยครับ
อืม
แล้วผมชอบดูอุลตร้าแมนนะแล้วมันมีผีมาจับผมในตรงนี้เลยครับนี่
อืม
แล้วผมว่ามันจะเป็นอะไรปิดไฟหลับตาด้วยครับ
อืมปิดไฟหลับตาด้วยครับ <laughs> คืออะไรนะลูกปิดไฟหลับตา
พี่ผมเล่าหนูปิดไฟหลับตา
อ๋อ
วันนี้ครับผมจะเล่าเรื่องผีจบแล้วครับ
มีเรื่องอะไรอีกครับ
มีเรื่องซูเปอร์แมน
โอเคแต่ลองเล่าให้เพื่อนฟังที่ซูเปอร์แมนมันยังไงลูก
ซูเปอร์แมนมันอยู่ท้องหน้ามาแต่มันมีซูเปอร์จี๊ดด้วยนะซูเปอร์จี๊ด
อ๋อ
ที่ว่ามันมีลายอุลตร้าแมนแล้วก็มีสีดำด้วยเดี๋ยวผมรู้ว่าเราจะเป็นยังไง
อืม
แล้วผมมีน้ำหอมด้วยครับกันผี
โอ้โห โอ้โห น้ำหอมกันผีเลยเหรอลูก
ใช่
โอ้โห
แล้วผมมีพ่อด้วยครับ
อือหือ
พ่อจัดการผีผมได้
โอ้โห
แต่ว่าผมแต่ว่าผมจัดการผีไม่ได้นะเพราะว่าหนูกลัว
ครับ อ๋อ จะมีอะไรจะบอกเพื่อนๆอีกลูก
มีเรื่อง
อืม
ซุปเปอร์พีควาว
เออเล่าให้เพื่อนฟังนี่เป็นยังไงซูเปอร์คีฟาวเนี่ย
ซุปเปอร์ซีควาวมันตัวใหญ่เข้าแอร์เราเลย
โอ้มันมันน่ากลัวยังไงครับ
ฮะ
มันน่ากลัวยังไงลูก
หน้าตาไม่แดง หน้าตามันขาว
อืม
กับดำ
อืม
ดำไม่หมดเลยครับ
อืม
แต่ดำดำแต่ดำตาผมไม่ดำ
อืม
แต่ว่าผมนึกว่ามีใครมานั่งอยู่ข้างหลังผมครับ
อืม วันนี้เอาวันนี้วันนี้เฟิร์สกินข้าวกับอะไรครับผม เพื่อนถามเพื่อนถามว่าวันนี้เฟิร์สกินข้าวกับอะไรครับ
เออ ไก่
ไก่เหรอ พูดคิดใหม่สิ
ปลา
อืมพูดใหม่สิ
ปลานี่คือปลา
อืมเฟิร์สกินหมูทอดกับไข่ต้มไม่ใช่เหรอลูก
หมูทอดครับผม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
ครับ
ทีนี้ผมจะจบเรื่องคลิปแล้วค่ะ
อ่า
บ๊ายบาย
หวัดดีด้วยดิหวัดดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
วันหน้าเจอกันใหม่วันหน้าเจอกันใหม่
สาธุสาธุสาธุ
บอกเพื่อนด้วย
เจอกันใหม่
<laughs> พ่อปิดแล้วนะ
ถ้าต่อไป